สวยจริงๆว้าทุกคน เหมือนพระราชวังเลย โอ้โห สวยจริงๆ ทุกคน มีแบบนี้ด้วยสถานี ขนาดฝรั่งยังตะลึงเลยมาเห็น ดูความเป็นระเบียบวินัยของเมืองไทยเนาะ ต้องยืนรอ เป็นระเบียบ เรียนแถวเนาะ ต่อแถวนะ เป็นระเบียบสวยงามเลย สวัสดีครับ สบายดี ตอนนี้บางมันก็อยู่สถานีท่าพระเนาะทุกคน รถไฟ เอ็ม อาร์ ที ท่าพระเนาะทุกคน เดี๋ยวจะพานั่งรถไฟใต้ดินเนาะ ลอดแม่น้ำเจ้าพระยา บ่าวกะม่อนก็มาเป็นครั้งที่สองสามแล้วเนาะทุกคน จำไม่ได้แล้วเนาะ <laughs> มากี่ครั้ง เดี๋ยวจะพานั่งรถจากสถานีรถไฟเนาะ ท่าพระไปสนามชัยเนาะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูความสวยงามเนาะของสถานี นี่เนาะสถานีเนี่ยทุกคน สถานีชั้นสองนะทุกคนไปสนามชัยนี่เนาะสนามชัยบ้านเมืองคุสีลมนี่วะตรงนี้ก็คือตะเวนฝั่งนี้ใกล้ตกดินแล้วนี่เนาะฝั่งเข้าฝั่งนี้ก็จะไปเนี่ยไฟฉายเนาะทุกคน อีกฝั่งนี้ก็จะไปบางแคเนาะทุกคนเนาะตะเวนใกล้ตกดินทุกคนดูสวยมากเลย สถานีใหญ่เนาะซับซ้อนมากเลยทุกคนมีแต่ต่างชาติหลั่งไหลมากันเยอะอยู่เนาะเดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นสอง นี่เนาะมีไฟเลื่อนด้วยนะบันไดเลื่อนขึ้นนี่เนาะซับซ้อนมากนะทุกคน ใครไม่มาหลงแน่นอนเนาะไม่เคยมา ไม่เคยมาหลง อืมสถานีใหญ่มากอือโอ้สถานีใหญ่มากเลยเออโอ้ทุกคนมาแล้วนู่น ไม่ทันแล้วมั้งรอรอบใหม่เนาะทุกคนเลยเยอะมากเลย เป็นช่วงตอนเย็นเนาะด้านบนก็มาทุกคนอ่าขึ้นไปชั้นสามเนาะไปไฟสายเด้อทุกคนขึ้นชั้นสามอืมเยอะมากเลยเด้อรถไฟแล้วนะสวยมากทุกคนวิวจะให้ดูเนาะโอ้นี่สวยงามจริงๆรถไฟนะอืมทางนี้ก็เป็นทางพังวงเวียนใหญ่ทุกคนก็จะพาไปชมวิวเนาะสวยมากเลยนู่นก็เป็นวัดท่าพระทุกคนมาเยอะเลยเนาะหลั่งไหลมาเดี๋ยวดูอืมก็มารอรถกันตรงนี้เยอะเลยเนาะเต็มแน่นอนทุกคนรอสามนาทีดูความเป็นระเบียบวินัยของเมืองไทยเนาะต้องยืนต่อเป็นระเบียบเรียนแถวเนาะต่อแถวนะเป็นระเบียบสวยงามเลยต่อแถวสวย คนเยอะเลยเนาะกำลังมาทุกคน เยอะทุกขบวนเลย ความเป็นระเบียบของเมืองไทยดูต่อแถวอย่างหรูสวยส่วนสถานีใหญ่มาก ซับซ้อนด้วยเนาะสามชั้นสี่ชั้นเลยทุกคนสี่ชั้นเนาะด้านบนนั่นนี่สามเดี๋ยวเราจะลอดแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะมาฝั่งโน้นไปแล้ว มาแล้วทุกคนเต็มทุกขบวนเลยเต็ม
สถานีต่อไป สถานีอิสรภาพ Next station อิสรภาพ
เต็มเลยนะใต้ดินเนาะใต้ดินหมดเลย
สถานีอิสรภาพ อิสรภาพ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ อิสรภาพ Station. Please mind the gap between
ไป
สถานีสนามชัย สนามชัย โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สนามชัย Station. Please mind the gap between train and platform.
คนเยอะมากเลย สถานีสนามชัย เต็มเลย ไปทางไหนวะ ลง ดูทุกคนฝั่งนี้ก็เต็มเลย เต็มเลยนะ สถานีเนี่ย เต็มเลยทุกคน เนอคน เยอะจริงๆ โอ้โห โอ้โหทุกคนคืออะไรนะ สวยมากเลย ป๊าดดอกทุกคน สถานีอะไร สวยมากทุกคนสถานีนะ สถานี สวยจริงๆทุกคน ป๊าดดอก นี่ ลาย ต่างชาติ นะ สวยจริงๆทุกคน ลวดลายดู ลวดลาย ต่างชาติยังตะลึงเลย ความสวยงาม พาดเถอะทุกคน ลวดลาย โอ้โห สวยมาก ดูลวดลายอ่ะ โอ้โห อืม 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 สวยจริงๆ ว้าทุกคน เหมือนพระราชวังเลย โอ้โห สวยจริงๆ ทุกคน มีแบบนี้ด้วยสถานี ขนาดฝรั่งยังตะลึงเลยมาเห็น ความสวยงาม สถานี เออมีลิฟต์เลยวะ โอ้โห พื้นกระปูกระเบื้องลวดลายหินเนาะ สวยงามเลยทุกคน โอ้ โอ้โห โอ้โหปาสิโถ ลายสวยงามมาก ดู ความสวยงาม ปาสิโถ ใครมาเห็นก็ต้องตะลึงเนาะทุกคน โอ้ ส่วนนี้ก็เป็นพื้นสถานที่เนาะ ออกข้อมูล ทางออกเนาะทุกคน ทางนี้ก็ พระราชวังปากคลองตลาด ท่าเรือราชนีเนาะทุกคน เดี๋ยวทางนี้ก็มิวเซียมสยาม โรงเรียน พระบรมราชวัง วัดโพเนาะ ออกฝั่งนี้ทุกคน สวยจริงๆดู ความอลังการเนาะ มาไม่ขาดเนาะ เอาเนาะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวม่อนก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ สิ่งสำคัญสนับสนุนบ่าวม่อนโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเนาะทุกคน สวัสดีครับ สบายดีเนาะ บ๊ายบาย ต่างชาติทั้งนั้น เที่ยวเมืองไทยเนาะ